สวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้เจมี Product ดีๆ จากเกษตรกรในจังหวัดชัยนาทมาประชาสัมพันธ์นะคะ ก็ทั้งหมดนี้เป็นสินค้าจากผู้ประกอบการและเกษตรกรภายในจังหวัดชัยนาทของเรานะคะ เนื่องจากว่าปัจจุบันนี้เราประสบปัญหาทางด้านโรคระบาดโควิด -19 เพราะฉะนั้นช่องทางการจำหน่ายสินค้าของผู้ประกอบการหรือเกษตรกรก็จะถูกตัดไปหลาย ๆ แห่งนะคะ ไม่สามารถจัดตลาดได้ก็เลยนำสินค้ามาช่วยกันในจัดจำหน่าย ท่านใดสนใจทักเจนะคะ เราไปเริ่มที่ตัวแรกก็คือขนุนกรอบค่ะนี่นะคะ หลายท่านได้ลองซื้อและลองชิมไปแล้วเนาะเป็นขนุนทอดกรอบนะคะ ถุงใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ มีให้เลือก2รสก็คือรสเค็มเนาะซึ่งไม่เค็มจัดนะที่รัก และรสหวานแล้วก็แน่นอนค่ะของเราไม่หวานจัดทานแล้วคุณไม่ต้องหิวไม่ต้องแบบว่าอุ๊ยทานปุ๊บน้ำคำขนุนคำน้ำคำอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เนาะเพลินๆกรอบๆเป็น healthy snack ที่มีประโยชน์ราคาถุงละ 50 บาทนะคะ ใช้น้ำมันรำข้าวทอดใหม่ๆ ไม่อมน้ำมันรับประกันได้และไม่มีวัตถุกันเสียค่ะ ทั้งรสหวานและรสเค็มถุงละ 50 บาทเนาะต่อมาจ้าน้ำผึ้ง น้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งอันนี้เป็นน้ำผึ้งแท้แบบนี้ นะคะ มีให้เลือก 2 แบบตอนนี้นะคะ ขวดจริงๆมีมากมายกว่านี้ แต่ว่าอันนี้เป็นแบบที่ขายดีแล้วกันเนาะแล้วก็จะส่งสะดวก อันนี้เป็นขวดขนาด 700 ซีซีนะคะ ทั้งหัวจุกแบบนี้แล้วก็ฝาเทแบบนี้นะคะ ราคาขวดละ 190 บาท เป็นน้ำผึ้งแท้นะคะ แล้วก็จะมีขวดเล็กพ่อหมีแม่หมีแบบที่เคยเรียนไปเนาะสนใจทักได้ แล้วก็ตัดถัดมาค่ะเป็นข้าวนี่มาใหม่ล่าสุด ข้าวเพื่อสุขภาพนะคะ ข้าวทางเลือกเริ่มจากอันนี้คือไรซ์เบอร์รี่นะคะ สีดำๆนี่ แล้วก็อันนี้ข้าว3สี มีข้าวกล้อง มีมะลิแดง แล้วก็มีไรซ์เบอร์รี่นะคะ รวมอยู่ในแพ็คเดียว อันนี้เป็นกล้องหอมมะลิค่ะ และอันนี้คือมะลิแดง ทั้งหมดนี้ราคาแพ็คละ 60 บาท น้ำหนักบรรจุอยู่ที่ 1 กิโลกรัมนะคะ สามารถทาน แบบผสมกับข้าวหอมมะลิหรือข้าวขาวที่คุณทานอยู่ก็ได้ หรือว่าจะหุงทานเพียวๆก็ได้เนาะแล้วแต่ท่านใดสะดวกนะคะนี่นะคะ สนใจทักได้ค่ะจากเกษตรกรในจังหวัดชัยนาทของเรานะคะ แพ็คละ 60 บาทนะคะ แล้วก็อันนี้ขายดีอยู่เสมอๆก็คือรวงผึ้งออร์แกนิกแท้พร้อมน้ำผึ้งเป็นรวงผึ้งสดนะคะ ขนาดบรรจุ 1 กล่องอยู่ที่ 350 กรัมนะคะ ราคาอยู่ที่ 280 บาทค่ะ รับเยอะมีราคาส่งนะคะ 2 กล่อง 550 จะส่งฟรีค่ะ และถัดมาด้านนี้แน่นอนที่สุดส้มแผ่นบ้านเราชาวชัยนาทเรียกว่าส้มแผ่นเนาะมันคือมะม่วงกวนนะคะ ตากบนใบตอง แบบโบราณโบราณหอมกลิ่นใบตองนะคะล็อตนี้เป็นล็อตสุดท้ายของฤดูกาลแล้ว 4 แพ็ค100 บาท แพ็คละ 25 บาท ทั้งหมดสามารถจะส่งรวมกันได้ ท่านที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ 1 กล่องเจส่งให้อยู่ที่เหมาค่าส่ง 50 บาท จัดไปเลยค่ะ ท่านใดสนใจทักนะคะ เราต้องมาช่วยกันนะคะ อุดหนุนผู้ประกอบการและเกษตรกรภายในจังหวัดชัยนาทของเราค่ะ ท่านใดสนใจทักเจเลยค่ะ ยินดีบริการในเมืองเจขับไปส่งให้ได้เลยนะคะแว้นแว้นแว้นแป๊บเดียวถึงเลย ทักมานะจ๊ะ ขอบพระคุณค่ะ